ลูกควรจะรักใครเนี่ยแบ่งไว้ครึ่งหนึ่งอย่างน้อยๆลูกก็ต้องเผื่อไว้คุณพ่อคุณแม่บ้างพี่น้องเราบ้างให้มากประมาณสัก 70% ส่วนคนอื่นนะเอาแค่ 30% พอลูกและในเมื่อร่วมชีวิตกันแล้วน้อยก็50 50 50 ต่อกันนะลูกนะ
ช่วงไขปัญหาลับ
ช่วงไขปัญหาลับกับดูเล็กซ์นะครับเป็น ช่วงเวลาที่น้องๆวัยรุ่นนะครับที่มีปัญหาลับคับอกนะครับจะได้ส่งคำถามมาที่รายการเราในทุกๆ ช่องทางที่เรามีอยู่นะครับและทางรายการเราก็จะนะครับแนะนำคนที่มีความสนใจและใฝ่ที่จะให้ความรู้กับน้องๆที่เป็นประโยชน์นะครับสำหรับวันนี้ครับ คุณแม่ของลูกสาววัยรุ่นนะครับซึ่งประสบความสำเร็จในการเลี้ยงดูลูกวัยรุ่นครับและทุกท่านคงรู้จักเป็นอันดีครับคุณน้อยโพงามครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณหมอค่ะสวัสดี
ยินดีที่ได้พบนะครับ
ยินดีมากๆเลยค่ะ
พอดีวันนี้มีจดหมายหลายฉบับนะครับเราเริ่มคุยกันเลยนะครับ
ใช่ ดีกว่าไม่เสียเวลานะฮะ
ฉบับแรกเนี่ยน้องผู้ชายครับคราวนี้
ค่ะ
อายุ 19 ปีมีจิตใจไปทางเพศหญิงมากแล้วก็ทางบ้านไม่ยอมรับ
อือฮึ นะ
โดยเฉพาะพี่ชายเขาเนี่ยใจร้อนมาก
อืม อือฮึ
ถ้าเห็นน้องชายเนี่ยที่ซึ่งไปยืนคุยกับเพื่อนที่เป็นสาวประเภท2หรือว่าเพื่อนผู้ชายเนี่ยมักจะโดนเข้ามา
ค่ะ
ต่อยทุบตีหรือเตะเลยเนี่ย
ตรงนี้ปัญหานี่น่าคิดมากบางครั้งคนเราเนี่ยเขาบอกว่ามันเลือกเกิดไม่ได้
ครับ
บางทีตัวเองออกมาแล้วเนี่ยมันผิดคนอื่นไปเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างคุณน้องขาต้องเรียนให้ทราบนิดนึงว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเราไปกำหนดกฎเกณฑ์ไม่ได้ซึ่งจริงๆอยู่แล้วเนี่ยผู้ชายก็ต้องเกิดเป็นผู้ชายผู้หญิงก็ต้องเกิดเป็นผู้หญิงแต่ในเมื่อมันเป็นมาอย่างนี้นะคะมันเป็นมาอย่างนี้เราก็ต้องปล่อย เราต้องปล่อยทีนี้อย่างคุณพี่ผู้ชายเหมือนกันนะฮะ ก็คือแบบปรามได้บ้างแต่อย่าไปแสดงออกถึงมากมายงั้นเหมือนกับคุณเหมือนกันถ้าเกิดว่าใครสักคนรู้ว่าคุณมีปมด้อยที่คุณอารมณ์ฉุนเฉียวเกิดใครไปจี้จุดคุณจุดคุณขึ้นมากคุณจะยิ่งฉุนยิ่งมากๆกว่านั้นมีทางเดียวคุณโอ้ประโลมหรือไม่ก็ค่อยผ่อนหนักผ่อนเบาให้กับเขาหรือไม่อย่างนั้นคุณการพูดของคุณหรือการแสดงออกของคุณโอบอ้อมอารีเอาใจใส่ต่อเขามันอาจจะหายไปโดยปริยายหรือจะไม่หายนี่มันก็จะบรรเทาลงบ้างเขาอาจจะไม่ทำอะไรที่มันโฉงฉางมากมากเกินไปถูกไหมฮะ
นี่ถ้าสมมติคุณน้อยโพงามเป็นคุณแม่เนี่ย
อือฮึ
แล้วมีลูกเป็นแบบนี้
อือฮึ
จะช่วยแก้ปัญหาเขาได้ยังไงบ้าง
แต่เมื่อก่อนอาจจะเป็นที่แบบคิดมากว่าลูกเราเป็นผู้ชายแล้วทำไมต้องเป็นผู้หญิงซึ่งสมัยก่อนโบราณเราก็คงแบบเป็นทำไมปล่อยให้ลูกเป็นอย่างนี้อย่างนั้นแต่สมัยนี้คุณทำใจเถอะนะคะอะไรที่มันจะเกิดก็ต้องเกิดขึ้นแล้วมีทางเดียวทำยังวิธีไหนที่ให้มันเบาลงถ้าเป็นน้อยเองก็คงจะบอกกับลูกเลยว่าเอาละลูกชอบทางนี้ ลูกตั้งใจไปทางนี้แล้วเนี่ยสิ่งไหนบ้างล่ะที่มันทำให้แบบเห็นคุณค่าตรงนี้กับที่เป็นผู้ชายเนี่ยมันตรงไหนที่ต่างกันมากถ้าลูกเห็นว่ามาเป็นผู้หญิงแล้วเนี่ยมันได้คุณค่ากว่าความเป็นผู้ชายลูกทำ แต่ถ้าลูกมาวัดกันแล้วว่าเป็นผู้ชายอยู่แล้วเนี่ยแล้วมาเป็นผู้หญิงเนี่ยมันซึ่งไม่ดีกว่าผู้ชายไปเท่าไหร่เลย ลูกควรจะเปลี่ยนใจไหมจ๊ะ ก็น่าจะถามลูกอย่างนี้ ก็ลองนั่งคุยลองปรึกษากันดู ถ้ามันเป็นไปไม่ได้ แต่ตัวคุณแม่เองจะต้องปล่อยนะคะ ปล่อยให้ตามไปตามที่เขาไปทำนองที่เขาอยากจะเป็นอยู่ตอนนั้นก่อนนะฮะจนก็ถึงที่สุดของเขานั่นแหละฮะแก้ได้ไม่ได้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
เป็นคุณแม่ที่น่ารักมากน้องๆเห็นไหมครับว่าถ้าเกิดมีอย่างนี้ต้องคุยคุณแม่ครับอย่างเป็นทางการว่าเรายังเป็นลูกที่รักแม่อยู่นะ
อือหือ อืม อืม
และเราก็ยังอยากจะทำตัวให้เป็นคนดีเรื่องนี้เป็นที่เป็นเรื่องส่วนตัวซึ่งอาจจะสังคมส่วนใหญ่ยังยอมรับไม่ได้
อืม ใช่
งั้นเราจะต้องทำตัวให้เป็นคนดีแต่ที่น้องถามต่อว่ามีวิธีไหนที่จะทำให้ตัวรูปร่างเป็นเหมือนผู้หญิงนะครับผมว่าเก็บไว้ก่อนดีกว่าเรียนหนังสือก่อนดีกว่าใช่ไหมครับ
อืม อืม ใช่ตรงเนี้ย ใช่ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นไอ้ตรงไหนที่มันล่อแหลมมากๆเนี่ยน้องยังเป็นผู้ชายอยู่น้องก็ต้องคิดว่าเรายังมีของผู้ชายอยู่ตัวเราเองก็มีของผู้ชายการพูดกันจาอะไรอาจจะเปลี่ยนไปเพื่อจะทำเป็นแบบผู้หญิงแต่ในตัวเราเนี่ยต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะฮะซึ่งสมัยนี้อาจจะมีการแปลงเพศอาจจะแต่หนูยังไม่ถึงขั้นนั้นนะคะอายุยังแค่นี้เอง ค่อยๆไปก่อนวันหน้าหนูอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้
ใช
เชื่อ่แม่น้อยนะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงคนเรานะคะไม่ใช่ว่าจะเป็นโจรไปตลอดชีวิตมันมีกลับใจค่ะ เพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่นะลูกนะทำใจไว้เสียใหม่ไปเรื่อยๆเดี๋ยวเมื่อยมันก็หยุดเองล่ะค่ะ
ครับลองฉบับต่อไปกันบ้างนะครับคุณน้อยครับฉบับต่อไปคราวนี้น้องผู้หญิงละอายุ 19 ปี
ค่ะ อ่าฮะ นะ
บอกว่าเป็นโรครักใครง่ายๆมากเลยอันตรายนะครับทำยังไงดีครับ
อันตรายมากนี่ก็มีลูกสาวเหมือนกันในนามที่ว่าเป็นลูกผู้หญิงและเป็นแม่ของที่เป็นลูกมีผู้หญิงเช่นเดียวกันนะคุณหมอก็มีเหมือนกัน
ครับ
ก็มีทางเดียวค่ะจะขอปรามลูกนิดนึงในฐานะที่แม่เป็นแม่ลูกสาวนี่ทุกคนห่วงใยกันมากผู้ชายนี่ยังไม่มากเท่าไหร่นะฮะแต่ผู้หญิงเนี่ยมากๆเลยลูกแม่ขอเตือนนะลูกเราแบ่งใจไว้อย่างละครึ่ง คือโอเคคุณแม่หนูอาจจะไม่เจอประสบเหมือนแบบแม่น้อยโพงามแม่น้อยโพงามเนี่ยทุ่มเทใจให้กับ ผู้ชายคือพ่อน้องหญิงมาเยอะมากแต่เวลาถึงเวลาที่มันจะเสียใจขึ้นมาเนี่ยมันหมดทั้งตัว แทบตั้งตัวไม่อยู่เลยลูกแต่ด้วยความสติปัญญาและที่ว่าเฉลียวฉลาดนะคะยังหันหลังกลับมองตัวเองได้แต่ในฐานะที่ลูกเป็นลูกกันเนี่ยลูกควรจะรักใครเนี่ยแบ่งไว้ครึ่งหนึ่งอย่างน้อยๆลูกก็ต้องเผื่อไว้คุณพ่อคุณแม่บ้างพี่น้องเราบ้างให้มากประมาณสัก 70% ส่วนคนอื่นนะเอาแค่ 30% พอลูกและในเมื่อร่วมชีวิตกันแล้วน้อยก็50 50 50 ต่อกันนะลูกนะ นะคะ
ที่สำคัญที่สุดนะครับผมว่าต้องรักตัวเองด้วย
รักตัวเองให้มากด้วย
นะครับรักตัวเองรักอนาคต
บางทีคนก็โง่พอมีความรักขึ้นมาแหมแก้ไขไม่ได้อะไรไม่ได้ตัดปัญหาชีวิตด้วยการฆ่าตัวตายนี่ก็โง่อีกเช่นเดียวกันนี่สุดๆเลยลูกตรงนี้อยากให้ตายไปเลยนะคะตรงนี้
นะครับแต่ความจริงมันต้องคิดเหมือนกันว่าถ้าเกิดว่าเราทุกข์หนักขนาดนี้เราจะฆ่าตัวตายมดปลวกมันยังรักชีวิตเลยนะน้ำเนิ้มจะมาท่วมมันยังพยายามหนีเลย
โอ้โห อันนี้เนี่ยพูดแค่อันนั้นเนี่ยพูดแบบว่าง่ายๆเข้าใจง่ายๆถ้าทางความคิดนึงโง่ขนาดว่าความรักไม่ประสบความสำเร็จไปฆ่าตัวตายไปซะลูกอยากจะกระแทกยังกระแทกงั้นเลยจริงๆ
ใช่ครับ ครับ ครับถ้ารักใครง่ายๆรักคุณพ่อคุณแม่ไว้เยอะๆเนี่ยดีนะครับ
แล้วทำไมไม่รักคุณพ่อคุณแม่ง่ายๆบ้างล่ะคะลูกเอาอย่างนั้นสิคะ
นะครับใช่ไหมครับ
มันก็แปลกนะไอ้เด็กที่บอกว่า เป็นโรคที่รักคนง่ายๆและทีนี้คุณหมอก็เรียนถามเราก็มีลูกผู้หญิงเหมือนกันเนี่ย
ครับ ครับ
แล้วถ้าเกิดลูกเราไปรักใครง่ายๆจะทำไงเสียใจพอได้เหมือนกันนะ
ครับ
เราไม่รักมากๆเนี่ยไม่รักเราบ้างไปรักคนอื่นมากๆเราเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กๆมาเนี่ยถ้าแม่ไม่พูดแล้วไม่ฟังจะทำยังไง
ครับผมว่าบางครั้งเนี่ยเป็นเด็กเขาเนี่ยบางทีเขามีนิสัยอันนั้นนะครับที่รักใครชอบใครง่ายๆเนี่ยเราอาจจะต้องให้อุทาหรณ์เขาหรือคุยกันจับเข่าคุยกันพ่อแม่ลูกแบบเพื่อนๆกัน
นะ นะ ตรงนี้นะยังไม่ถึงเวลาของน้องหญิงเนี่ยคุณหมอได้ยังคิดอยู่เลยนะเนี่ยเพราะน้องหญิงยังไม่เริ่มรักใครง่ายๆเลย <laughs> นะฮะ
ครับ ครับ ใช่ครับแล้วก็เขาคงต้องเตือนน้องเขาว่าเป็นผู้หญิงเนี่ยรักใครง่ายๆเนี่ยโอกาสที่จะเสี่ยงมันเยอะ
นั่นน่ะสิ
นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าไปเจอผู้ชายที่ดีๆก็คงไม่เป็นอะไรแต่ถ้าเกิดไปเจอผู้ชายประเภทที่รักแล้วลวงได้แล้วทิ้งเนี่ยมันจะอันตราย
ก็โชคดีไป และสมัยนี้ก็ดูยากซะด้วยสิคะจะดูง่ายจะขนาดมีลูกด้วยกันแล้วยังดูไม่ออกเลยนะว่าจะดีหรือไม่ดีนะพูดกันตามหลักนะฮะ
ใช่ ใช่ครับถ้าถึงว่าเดี๋ยวนี้มีคู่ทีนี่เหมือนซื้อลอตเตอรี่เลยใช่ไหมครับ
นะ ถ้าหากว่าแต่งงานได้คู่ดีเหมือนถูกรางวัลที่หนึ่งแต่ถ้าคู่ไม่ดีเนี่ยก็เสมอว่า ปานกลาง
ครับ
ถูกบ้างเสียบ้าง
ครับแต่อย่าลืมยังมีตัวเองที่น่ารักอยู่นะครับฉบับสุดท้ายนะครับ
แล้วก็ ฉบับสุดท้ายนี่ก็ว่า
ครับ
น้องนี่มีความสัมพันธ์กันอันนี้ยิ่งแล้วใหญ่เลยมีความสำคัญตั้งแต่อายุตอนอยู่ม.3
ครับ
โอ้โห
เนี่ยครับเขาบอกว่าเขาเพิ่งอายุ16เองใช่ไหมครับ
เนี่ยค่ะตรงนี้เลย ใช่16 ปีเอง
คบกันมา 4 ปี
นั่นน่ะสิคะ
นะครับรักกันตั้งแต่ตอนม.1
อืม
เขาแก่กว่าปีหนึ่ง
อือฮึ
พอตอนนี้หนูอยู่ม.4 แต่ตะกี้เนี่ยไปมีความสัมพันธ์ตั้งแต่ม .3 แล้วนะครับพอถึงตอนนี้เนี่ยเขาเรียนวิชาชีพปี2แล้ว
อืม ม .3 ใช่ อือฮึ
เพื่อนๆหนูบอกว่าเขาหล่อแล้วก็มีคนมาชอบเยอะแต่เขาก็บอกว่าหนูว่าเขารักหนูคนเดียวเมื่อเราเรียนจบเขาเกณฑ์ทหารเสร็จแล้วเขาจะบอกแม่มาขอหนูแต่งงานแต่หนูไปเป็นของเขาซะแล้วอ่ะคุณน้อย
เนี่ย ค่ะ เนี่ยสิเขาเริ่มบอกว่าชิงสุกก่อนห่ามนะลูกมันเนี่ยนะ
แต่เชื่อเขาได้ไหมว่าเขาจะไม่ทิ้งเนี่ย
แม่ก็ขอภาวนานะคะภาวนาว่าอย่าให้มีอันเป็นไปต้องเกิดเรื่องอย่างนั้นเลยก็อย่างน้อยๆก็ขอเป็นผู้ชายที่ดีที่รับผิดชอบเราก็แล้วกันแต่แม่ติงนิดนึงแม่น้อยติงนิดนึงว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยไอ้มันโยงกันถึงที่ว่าอย่าไปรักเขาง่ายๆและอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าอย่าไปให้เขาง่ายๆสิ่งไหนที่ให้ยากนะตรงนั้นแหละลูกมีค่าที่สุดเลยจะบอกให้ซะก่อน นะคะ
ใช่ไหมครับ
อ่ะฮะ
แน่เห็นไหมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดผู้ชายเนี่ยได้เรายากนะครับถึงเวลาก็ต้องจะอาจจะคิดอะไรต้องคิดหนัก
แน่นอน นี่
ก่อนที่จะเสียเราไป
มีอยู่ข้อหนึ่งคุณหมอทุกวันนี้ปัจจุบันนี้นะคะไม่ใช่เอาคุณพ่อน้องหญิงมาขายนะคะปัจจุบันเนี่ยโอเคที่เราเลิกกันเนี่ยเขาเพราะคุณพ่อบอกว่าน้อยเนี่ย เขามีสัมพันธ์กับคนอื่นมีชู้มีอะไรบ้างเนี่ยเอาคำนี้มายืนยันเขาตลอด ภรรยาของพี่คนเนี้ยเคยมีสามีมาก่อนไหม แล้วพี่ได้หนูแบบไม่บริสุทธิ์ไหมแล้วเคยแบบนอนด้วยกันหลับนอนด้วยกันมีอะไรเยอะแยะบ้างไหม พี่เอาตรงนี้ไปคิดแล้วก็ต้องมาลูบหัวหนูเป็นร้อยๆพันๆครั้งเพราะตรงนี้ไงถึงเลือกเป็นแม่ของลูก
อืม
และเพราะตรงนี้ไงที่ได้ยากเพราะว่าเทพโพงามหวงพ่อแม่พี่น้องหวง
อืม
และน้อยตัวเองเนี่ยกว่าจะให้เนี่ยเขาต้องมากราบตักน้อยนะ
อืมอืม
ถึงจะยอมให้กันตรงเนี้ยเขาถึงกว่าจะทิ้งกับน้อยได้เนี่ยมันนานเหลือเกินเพราะฉะนั้นน้อยต้องมีรันทดในใจมากกว่าจะมาถึงตรงช่วงลูกเนี่ยทำทุกอย่างเพื่อให้ลูกเห็นว่านี่แหละ
อืม อืม
คือแม่กว่าจะที่มาตรงนี้
แต่เราก็ยังภูมิใจใช่ไหมว่าเราเป็นของเขาเป็นคนแรกแล้วถึงเดี๋ยวนี้เราก็ยังเลี้ยงดูลูกเรา
ใช่ คนแรก ยังภูมิใจและกล้าพูดได้เต็มปากเลยว่าพี่กล้าพูดไหมว่าหนูเนี่ยสัมสอนมาก่อน นี่ถึงบอกว่าจะเป็นอุทาหรณ์สำหรับเด็กสาวๆบอกว่าเนี่ยหนูถึงจะย้อนถามสามีได้เลยหนูไม่บริสุทธิ์สำหรับพี่เหรอ ตรงนี้ได้เต็มเต็มเลย
เขาเรียกว่าเป็นศักดิ์ศรีเป็นเกียรติยศลูกผู้หญิงใช่ไหมครับที่ว่าถึงเวลาเราก็กล้าพูด
ศักดิ์ศรีของผู้หญิง และตรงนี้ ใช่ตรงนี้เองถึงแบบกล้าพูดและถึงกล้าบอกว่าทุกวันเนี่ยกล้าพูดได้อย่างเต็มปากว่าหนูอ่ะเป็นของพี่คนแรก สบายเลย
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆวัยรุ่นเห็นไหมครับว่าคุณน้อยโพงามเนี่ยให้ข้อคิดกับเราครับว่าในการที่จะเป็นลูกผู้หญิงเนี่ยนะครับการจะไปมีอะไรก่อนวัยอันควรเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องธรรมชาติแต่มันเป็นธรรมชาติที่ยับยั้งได้ใช่ไหมครับ
อือฮึ อืม ใช่ ใช่ใช่ได้เรารู้สึกห้ามตัวเองได้นะคะลูกเราห้ามตัวเองว่าเราจะทำงี้มันมีอย่างหนึ่งถ้าเรารักแม่เรารักพ่อแล้วเราจะรักตัวเราพอมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นระหว่างชายหนุ่มกับเราเนี่ยเราจะคิดถึงพ่อถึงแม่ถึงพี่น้องเราก่อนเนี่ยทุกอย่างมันจะเบรกเราทันทีเลยนี่คือแม่ประสบปัญหามาแล้วไม่ต้องอะไรมากพ่อน้องหญิงเนี่ยจะปล้ำตั้งหลายครั้งแต่คิดถึงแม่แม่จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนพ่อจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนพี่น้องเกิดเสียหายขึ้นมาน่ะ
ใช่ไหมครับ
เรายังต้องแต่งงานกันเลย
เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคุณพ่อคุณแม่ทั้งหลายครับอันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีถ้าเกิดเราเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่ให้ความรักลูกๆเราไว้แล้วโดยเฉพาะลูกสาวลูกชายเนี่ย
อือฮึ อืม ค่ะ
ลูกชายก็จะเป็นสุภาพบุรุษ
ใช่
ลูกสาวก็จะเป็นสุภาพสตรีซึ่งรักนวลสงวนตัวรักษาศักดิ์ศรีเวลาจะคิดอะไรคิดถึงคุณพ่อคุณแม่
ค่ะ ค่ะ ใช่
อยากให้คุณน้อยโพงามฝากอะไรข้อคิดดีๆสำหรับน้องวัยรุ่นนะครับทั้งผู้ชายผู้หญิงนิดนึงนะครับ
อ่าฮะ อือฮึ
ในเรื่องเกี่ยวกันมีความสัมพันธภาพทั้งหลาย
เริ่มต้นจากคุณพ่อคุณแม่ก่อนนะคะขอฝากไว้ตรงนี้นิดนึงสถาบันครอบครัวสำคัญมากคุณพ่อคุณแม่ให้ความเป็นอยู่กับลูกและดูแลลูกคือส่วนคุณพ่อเนี่ยก็จะสอนลูกผู้ชายให้มาทางคุณพ่อซึ่งคุณพ่อเคยรักคุณแม่ยังไงก็ให้ดูคุณพ่อไว้ส่วนคุณแม่เนี่ยก็สอนคุณลูกสาวไว้ว่าคุณแม่เล่นตัวขนาดไหน ถึงขนาดกว่าจะไม่ได้มาอยู่กับคุณพ่อกว่าได้เข้าพิธีแต่งงานให้ชาวโลกได้รับรู้ได้พ่อกับแม่แต่งงานกันเพื่อได้ลูกขึ้นมาเนี่ยขนาดไหนให้ลูกสาวได้เห็นตรงนี้และมาถึงเด็กวัยรุ่นคือ คุณลูกผู้ชายกับคุณลูกผู้หญิงนะคะก็เอาเยี่ยงอย่างจากคุณพ่อคุณแม่เราที่มีสายเลือดดีๆอย่างนี้นะคะเอาเป็นตัวอย่างไว้ดูเลยลูกว่าการประคองตัวเนี่ยให้เป็นผู้ใหญ่ในวันข้างหน้าเนี่ยต้องสำคัญมากน้อยขนาดไหนการหวงพรหมจารีเนี่ยสำคัญมากน้อยแค่ไหนและการเป็นสุภาพบุรุษที่ให้เกียรติกับผู้หญิงเนี่ยมันมากน้อยแค่ไหนศึกษากับคุณพ่อคุณแม่ของเราที่ท่านเป็นคนดีอยู่ปัจจุบันนี้นะคะ เอาดูเป็นตัวแบบอย่าง
นะครับ ข้อคิดที่ดีๆแบบนี้นะครับมีเฉพาะรายการเราเท่านั้นเองครับสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านเห็นไหมครับว่าเป็นข้อคิดที่ทันสมัยใช้ได้ในทุกยุคทุกสมัยขอบพระคุณมากครับที่ให้โอกาสรายการเราโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับ
อือฮึ ค่ะ อือหือ ต่อเวลาได้ไหมคะเนี่ย
ครับเดี๋ยวคราวหน้าเชิญทั้งรายการเลยครับ ช่วงต่อไปนะครับรออยู่ครับ
Mambo number 5.